เละเทะเลอะเทอะยิ่งนักกับแผนบริหารจัดการอุทกภัยภัยแล้งของนักการเมืองและข้าราชการบางส่วนที่ตอนนี้ปักใต้หลายจังหวัดจมบาดาลและภาคกลางบางพื้นที่น้ำยังขังนานนับเดือนแล้วนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะชิ่งหนีความรับผิดชอบไม่ได้เด็ดขาดเพราะเสี่ยหนูบนหมวกกทมหนึ่งคุมกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและบนหมวกหัวหน้ารัฐบาลเสี่ยหนูกำกับดูแลแผนปฏิบัติการทรัพยากรน้ำของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่เป็นหน่วยงานขึ้นตรงกับสำนักงานรัฐมนตรีแต่อุทกภัยในปักใต้รอบนี้ที่มีผู้เสียชีวิตหลายสิบรายชาวบ้านอดอาหารผู้ป่วยวิกฤตและเศรษฐกิจสังคมพังยับและภัยสังคมที่ผู้ประสบภัยบางคนเอามีดไล่ฟันประชาชนและเอาปืนไล่ยิงชุดกู้ภัยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วนั้นงวดนี้เสี่ยหนูรับผิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กับการปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตและรองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเปิดเผยสื่อหลายแขนงว่าแจ้งเตือนล่วงหน้าหลายวันแล้วและตอนนี้นายบวรศักดิ์อุวรโณรองนายกในฐานะกำกับและติดตามการปฏิบัติการราชการในภูมิภาคเขตตรวจราชการที่ห้าได้แก่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเฉพาะจังหวัดสงขลาที่เป็นบ้านเกิดของบวรศักดิ์นั้นล่าสุดบวรศักดิ์โยนภาระการรับผิดชอบและโยนบาปไปให้ท้องถิ่นรับแบบไม่น่าเชื่อคำพูดของบวรศักดิ์ฉุดเรตติ้งเสี่ยหนูหายเกลี้ยงในภาคใต้บวกกับคำสั่งของกรมการปกครองเด้งนายอำเภอหาดใหญ่เข้ากรุเส้นสังเวยน่าจะเป็นการขายผ้าเอาหน้ารอดในขั้นต้นของฝ่ายการเมืองในยามนี้เคสนี้ที่ยังโยนบาปกันไปมานั้นเกิดจากอะไรประเด็นหนึ่งที่น่าพิจารณาเพราะเบอร์หนึ่งของสทนชนั้นย้ายมาย้ายไปจนคนในองค์กรงุนงงและตอนนี้ก็ยังไม่มีเลขาธิการสทนชตัวจริงและฝ่ายการเมืองย้ายมาย้ายไปสำหรับเก้าอี้นี้ทำไมคำตอบหนึ่งอาจเพราะก่อนหน้านี้ที่ประชุมครม.แพทองธารชินวัตรมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นชอบแต่งตั้งนางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแทนนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสสชซึ่งถูกโอนไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายดนุชาย้ายไปแทนนายสุรศรีกิติมณฑลล่าสุดวันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันมีมติเห็นชอบที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเสนอโอนนางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะเลขาธิการสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการกพรที่ว่างอยู่และรับโอนนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสสชจากวันที่สี่พฤศจิกายนถึงวันนี้เมืองไทยยังไม่มีเบอร์หนึ่งของสทนชที่เป็นหัวโต๊ะดีลงานต่างๆในการบูรณาการแผนบริหารจัดการน้ำทั้งระบบเพราะเลขาธิการสทนชนั้นคือเบอร์หนึ่งในสทนชนั้นเสมือนเป็นพ่อบ้านดิวทุกหน่วยงานในการวางแผนบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของประเทศตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเหลียวมองแผนปฏิบัติการทรัพยากรน้ำของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินั้นพบว่าเป็นหน่วยงานขึ้นตรงสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นหากไปพิจารณางบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า พบว่า สทนช.ได้รับงบมากกว่า สี่จุดสอง แสนล้านบาท งบมหาศาลเช่นนี้ของสทนช.อาจหมายความได้อีกว่าล็อกเป้าและงบของสทนช.ไว้หรือไม่ และต้องวางข้าราชการที่พร้อมรับออเดอร์ในการปล่อยโปรเจกต์เหล่านี้ของสทนช.และอาจรอรับเงินทอนจากโครงการเหล่านี้ในห้วงเวลาจากนั้น ต้องไล่ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องแจ้งสีเบี้ยให้เคลียร์เพราะบ้านเมืองพังจากฝีมือของฝ่ายการเมืองที่จ้องล้วงงบและวางคนไว้สนองงานหรือไม่